Maybe we'll never need a reason why. Whoa, I'm dancing till the
วันนี้มีของดีมาแนะนำ กาแฟม้ง A&J Coffee กาแฟที่ช่วยบำรุงและแก้ไขปัญหาสำหรับคุณผู้ชาย ไม่ว่าจะนกเขาไม่ขันหรือมีขนาดที่เล็กเกินไป กาแฟตัวนี้สามารถช่วยคุณได้ สนใจกาแฟหรืออยากทราบรายละเอียดเพิ่มเติม เพียงทักแชทเฟซ@9มาได้เลยครับผม
From here, all the world is a raging fire. I know you can see what I see. They'll have their way, everyone breaking down. If we turn and we flee, all I know is I'd rather die than believe a lie. I cannot follow the blind. We'll never back down. We will not relent. Now and never till the day that we dreamed of. I see it coming as we press on. We will not relent. Now and never till the day that we dreamed of. I see it coming alive. The day that we dreamed of. These voices are making me lose my mind. I know you can hear what I hear. They'll have their way, everyone's heart bled dry. If we turn and we flee, all I know is I'd rather die than believe a lie. I cannot follow the blind. We'll never back down. We will not relent. Now and never till the day that we dreamed of. I see it coming as we press on. We will not relent. Now and never till the day that we dreamed of. I see it coming alive. When darkness arrives, I cower and hide. They'll find a way to pull me out. They
ต่อไปก็จับแล้วก็ B จับแล้วกด X นะครับอย่างนี้นะ จับแล้วกด X ต่อไปนะเป็นท่านี้ เจ้าตอนแรกก็ ทำยากมากนะท่านี้ มันกดหลายปุ่มไงดูซิจะทำได้ไหมนะ อ๋อไม่ใช่ มันเป็นการเอาไอ้นี่นะครับมาพาดเชือกนะ นี่ไง โดน เข้าไป ไอ้นี่มาพาดเชือกนะครับ พาดเชือกปุ๊บเอาพาดเชือกก่อนแล้วกดปุ๊บแล้วก็กด A นะครับแล้วก็ คือมันกดปุ่มแบบว่ากดปุ่มจับนะครับแล้วก็ A แล้วก็กด A จับปุ๊บแล้วก็เลือก ก็คือเหวี่ยงนั่นเองนะเหวี่ยง กดเข้าไป โอเคจะตัดภาพเป็น cutscene นะครับถือว่าข้ามไปแล้วนะครับแต่บอกเลยว่า cutscene ใครที่มีนะครับก็ซื้อมาใครที่อยากจะซื้อนะก็ซื้อมาเล่นได้นะครับบอกเลยว่า cutscene ก็สวยงามนะเหมือนกันนะครับ โอ้โหกระดูกอะไรเนี่ยดังเฉียงเลยโอ้เสียงด้วย โอเค เดี๋ยวกล้ามมาดูอีกอ่ะมา แบบ มาขึ้นไป นี่คือ mission ที่หนึ่งนะคือเราทำ damage เหมือนเดิมนะครับ mission ที่สองเดี๋ยวเราก็มาดูกันว่า ใช้ได้ damage จากการกระโดดหรือเปล่า จำไม่ได้นะ ปล่อยได้ นี่ใช้ damage จากอ๋อเราต้องปีนขึ้นเชือกนะแล้วก็ทำ damage นะ แขน ตอนที่ยืน โอ้โหโอ้โหท่านี้ ขาโอ้โหโอ้โห โอเค เฮ้ยกระโดดไม่โดนเราโอเค นี่ ต่อไปนะที่นี่ combo นะครับ ลองดูซิว่า นี่ combo ไหนเนาะ ดูก่อนซิมี combo ให้เช็ค combo screen เดี๋ยวดูซิ combo screen ครับ ลองดู combo อื่นดูซิ เดิน x x b เดิน x x b โอเค ต่อไปนะครับเป็นท่านี้คือ อ๋อให้เราไปที่ โอเคเราดูก่อนนะ โอเคคือไปที่คอนเทนเนอร์ไปที่คอนเทนเนอร์เสร็จไปที่ turnbuckle นะแล้วก็กดต่อยนะครับ ข้ามไป ในส่วนนี้ วันนี้ก็ ลุกขึ้นยืนนะต่อประจันหน้ากับคู่ต่อสู้นะครับ กด B เพื่อจับพวกเขาแล้วกด B ค้างต้องกด B ค้างก่อนค่อยๆลูกศรเนาะ B ค้างแล้วก็ลูกศร ใช่ไหม อ๋อ outside อ๋อเป็นการเหวี่ยงเขาข้ามเชือกนะ เออได้แล้ววิ่งนะครับแล้วกดปุ่ม X นะครับโอเคจากนั้นยังไงต่อ กดขึ้นมาให้อ๋อ มา ขึ้นบนนะครับ จับมือให้เขาลุกขึ้นนะครับแล้วกดปุ่ม A นะครับผม ต้องทำบนเวทีนะ ต่อไปนะครับ ต่อยเอ็ดดี้บนเวที อ๋อต่อย อ๋อต้องจับต่อยต้องจับต่อยจับแล้วก็กดจับตัว B นะครับกดต่อยตัว X นะครับนั่นแหละ
โอเคครับ และนี่ก็เป็นการได้แชมป์นะครับ เป็นครั้งแรกของตัวของ ReyMysterio นะครับ ได้ศึกใหญ่อย่าง ฮาโลวีนมาด้วยนะครับ แล้วก็ Eddie Guerrero นะครับ เข็มขัด Intercontinental นะครับ แล้วก็ ตัวของReyMysterio ในร่างนี้นะครับผม ก็จบไปแล้วนะสำหรับใน part แรกนะครับ ในส่วนของ showcase นะครับ เดี๋ยวเรามาทำ part ที่ 2 ต่อไปนะครับผมต่อจากนี้เลย